안녕하세요นะคะสวัสดีทุกคนจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Arknights อีกแล้วนะคะตู้ limited วนมาอีกแล้วนะหลังจากวานานิซ่าใช่ไหมชื่ออะไรนะวิทัวซ่า ตัวต่อไปก็น้องชูกันเลยนะคะกับ limited ตรุษจีนนั่นเองนะช่วงนี้ก็ตัวละครรัวๆนะคะเราจะรอดไหม เราเพิ่งไปแตกอะไรนะไดอะไรอะเดย์เบรกอะไรชื่ออะไรวะอีดาบคู่น่ะ แรงเกิน มีพอไหมเนี่ยน้องซูนนะแม่มังกรของเรามังกรสาวชาวไร่ ต้องมีปะ ต้องมีเราต้องมีมังกรทุกตัวหรือเปล่า อ่ะก็มาลุ้นว่าจะเสียไปเท่าไหร่นะพูดเลยนะจ๊ะมันนับโลตรงไหนอาหารไม่เจออ๋อตรงนี้ อ่ะปะสิบโลแรกทองเลยหรือไม่ทองแรกเลยหรือเปล่าซู อุ้ยทอง มาละ
안녕하십니 까, 박사님.
เอ้ย
나 락이라고 합니다.
เอ้ย
로도스 아일랜드에 머무는 대리인의 누나
หน่อย คิริโตะ
곧 연구 은퇴에 맞먹을 정도이니
ใช่จริง
사세 대에서 이제야 사람을 파 견한 건
ทองแรกชอบหลุดตลอดเลยอ่ะ
다 소 늦은 감이 있다고 볼 수 있겠네요.
เสี่ยวเกินคนเราอ่ะ
사실 이전에 공문 한 통을 보낸 적이 있었는데
ไม่หรอกนะน้อง อ่ะไปกันต่อเรื่องนี้ ยี่สิบ วิตัวฟรีอีกแล้ว อ๋อเปล่า ก็ทองไปเลยค่ะ ทอง ทองก็ข้าม อุ๊ยอะไรอ่ะเหมือนชูเลยใครอ่ะ รัตนลาตัวใหม่เลย เราใหม่เหรอ อ่ะสามสิบ อุ๊ยตั๋วช่ำๆเลยตั๋วเยอะขนาดเลยเหรอวะ อุ๊ยมาแล้วทองอีกแล้วว้า ทองที่สองสองทองไปเลย
미안하게 이미 들었겠 지만
โลกสีหายไปมันจะมัน
난 슈라고 해.
มันมัน
오빠 랑 언 니
ว้ายสามสิบโลเหรอเนี่ยสู
그리고 두 여 동생이 있는 이곳 에 오니
้ และเกิดดีละให้มันเป็นตำนานนะคะ
왠지 집에 돌아 온 듯한 기 분이 드 네.
เยเกะเอาเตอร์เนี่ยสองร้อย
그나저 나 정말 신기한 걸?
อัพเดี๋ยวมันเวอร์เกินพูดตรงนะ
사 세 대 의 그 아 이가 널 찾아와서
อุ้ยปิดตู้เวอร์
귀찮 게 하지 않 은 거야?
เลิศสองทองเท่านั้นนะคะสำหรับดาราสาว เลิศนะไม่เยอะ ฟังเส้นสุดท้ายหรอ ก็ถือว่าเธอทำได้ดีนะคะ Arknights ตุ่ม เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดโลละอุ้ยเท่าพี่ก๊อฟเลยอ่ะ ปิดหน้าตู้ด้วยได้ตัวนี้ด้วยนะทำอะไรอ่ะกาดอะไรเนี่ย อืมก็ถือว่าดีนะคะอุ้ยยังไม่เข้าเพชรเลยเนี่ยตั๋วล้วนๆล่ะ ก็ดีเก็บไว้ตัวอื่นบ้างนะคะคนเรา อืมความสวย เนี่ยเรามีบุญกับจะมีบอกว่ามีบุญกับพวกฮิวก็ไม่ได้อีแก่ก็ร้ายอยู่เรื่องนี้ ซาเลียเหรอซาเลียโปรแม็กเหรอก็เลิศอยู่นะคะอ่ะประมาณนี้ถือว่าปิดจบตู้นะคะได้ค่าดาวใหม่ด้วยปะเออใหญ่อะไรไม่รู้น่ารักดีอ่ะ เผาอะไรเนี่ยอืม น่าสนใจนะคะอ๋อเผาสโลเหรอเผาสโลว่ะสั้นไม่แต่มันเหมือนเอซูเลยอ่ะน่ารักดี art มันสวยนะ art มันแปลกๆกว่าคนอื่นนะมัน feel ภาพสีน้ำมันดีคนอื่นมันภาพอีกแบบนึงอ่ะ เออ นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะปิดจบตู้สามสิบโลนะจ๊ะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะตู้ต่อไปจะเป็นอะไร W ก็เลิศอยู่นะคะ แลมโบซีก็ฉ่ำปะเออเอามาเป็นโรงงานนรกใช่ไหมแลมโบซีแต่ว่าจะมีดวงปะเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้ใครเปิดก็โชคดีละกันนะคะสำหรับมังกรตรุษจีนเนาะก็เจอกันใหม่สำหรับ Arknights ไม่รู้ว่าจะได้เจอไหมก็อาจจะได้เจอนะคะเพราะว่าเกมก็ยื้อสุดเลยอะไรอย่างนี้ อืมแต่ก็ อันแหละนะคะเจอกันใหม่ละกันคลิปหน้าสำหรับนี้อันยองนะคะทุกคน